รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และเมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีอะไรที่ดีกว่าฉัน
แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรดี ไม่เคยมีเวลาจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไร ต่างคนต่างไปก็ดีนะ เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า เธอกับฉันไม่เคยจะยอมให้กันคงไม่มีวันหรอกให้ฉันยอมแพ้ไม่มีทาง
น้องหนู น้องหนู ไอ้เทพ มึงมาได้ไงวะ
พี่เทพ พี่เทพได้ยินฉันไหม พี่เทพได้ยินฉันไหมพี่เทพ
ใช่ค่ะพี่เทพ
ขอบคุณนะน้องหนู โอ้ร้อนจังเลยอะ
ขอบคุณค่ะพี่เทพ
รอพี่ด้วยสิ ทำไมเราถึงยังไม่ลืมอีกนะ จะจำทำไม
ตื่นแล้วเหรอคะลูก
ค่ะคุณแม่
นี่จ้าน้ำส้ม แม่คั้นเองกับมือเลยนะ อย่าทิ้งไว้นานจ้ะเดี๋ยววิตามินละลายหมด
ค่ะ
ดื่มหมดเลยถ้าชอบแบบนี้ คราวหน้าแม่จะคั้นให้ทุกวันเลย
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณแม่หนูไม่ชอบดื่มน้ำส้มตอนเช้าเพราะว่ามันจะแสบท้อง ทีหลังเอาเป็นกาแฟดีกว่าค่ะ
ไม่ชอบแต่ดื่มหมดแก้วเลยเนี่ยนะ
หนูเสียดายของนะคะ ไม่อยากกินทิ้งกินขว้าง ป่านนี้ข้าวจะตั้งท้องหรือยังนะ ช่างเถอะ เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ฉันบุกไปหาคุณหนูที่กรุงเทพเลยดีไหม
รู้เหรอว่าบ้านเขาอยู่ไหนน่ะ แล้วแน่ใจนะว่าถ้าไปแล้วน่ะเขาจะไม่เอาน้ำมาสาดไล่
เห็นพี่เทพเป็นแบบนี้ฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะ พี่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
พี่เทพคงเสียใจมากนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
เชื่อเหรอว่า พี่เทพจะทำร้ายคุณหนูได้ลงคอ
ไม่เชื่อ แต่ยังไงเราก็ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ ว่าพี่เทพไม่ได้จงใจทำร้ายเขา
ทำไมคุณหนูเจ็บป่วยอะไรนักหนา จะโทรยังไม่ยอมโทรมาเลย
เราว่านะ เขาคงมีเหตุผลสำคัญของเขาแล้วมั้ง
นี่มันเวรกรรมแท้ๆไหนจะเรื่องตั้งคณะกรรมการสอบอีก พ่อ เป็นไงบ้างพ่อ
ฟังจากผู้ใหญ่แล้ว เห็นทีเจ้าเทพจะเดือดร้อนหนัก
ทำไมล่ะ พี่เทพไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ทุกอย่างมันเป็นแค่การคาดเดา
ชมพู พี่เทพเป็นคนดูแลการประมูลนะ แล้วไหนจะมีเรื่องคลิปเขียวเสวยออกมาอีก แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ทุกอย่างมีทางแก้ไข
ต้องรองั้นเหรอ บ้าที่สุด งี้ฉันทำคลิปออกมาบ้างว่าฉันเป็นเมียอีกคนได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น แค่ พี่เทพบอกให้รอก่อน
รอทำไมไม่เข้าใจ พี่เทพนี่ก็น่าเบื่อเข้าไปจะรอทำไมกันอีก
เฮ้ยภู หยุดโวยวายให้ทีเถอะ แข็งเองวะฮะ เออนี่ว่าแต่คุณหนูโทรมาบ้างหรือเปล่า เนี่ย ห้ามเอาเรื่องวันนั้นนะไปพูดต่อหน้าเจ้าเทพเลยเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม
ทำไมล่ะ พี่เทพก็ควรจะรู้ว่าตอนนี้คนอื่นมองเขาเป็นแบบไหน
ยังไงมันก็ต้องรู้ แต่ตอนนี้มันยังเจ็บอยู่ จิตใจมันคงยังไม่พร้อม เอาไว้ว่ารออีกสักหน่อยเถอะวะเนี่ย พวกเองลองคิดดูนะ ถ้าเจ้าเทพมันรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะรู้สึกยังไง สุภู
พ่อ
เจ้าเทพเป็นไงบ้าง
พี่เทพเจ็บหนักคงรีบร้อนเลยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
สมควรแล้ว
หมายความว่ายังไง ที่คุณพูดน่ะใช้ปากหรือเปล่า
นายธัญเทพจงใจชนท้ายรถผม เขาคงโกรธ ที่เห็นนักกรไปกับผม ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
คุณพูดแบบนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาพี่เทพนะครับ ผมว่ารอให้พี่เทพฟื้นก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยคุยกัน
คุณไม่ต้องมาขู่ผม ผมเป็นทนายความ เรียนกฎหมายเล่มเดียวกับคุณนั่นแหละ
ใจเย็นกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอพ่อเทพฟื้นแล้วเราค่อย คุยกันนะ
ผมจะพานกรกลับไปรักษาตัวที่กรุงเทพ
ทำไมต้องไปกรุงเทพ คุณหนูก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายไม่ใช่เหรอ
คุณห้ามผมไม่ได้หรอก
คุณนาย
ฉันจะมารับลูกสาวของฉันกลับบ้าน เดี๋ยวนี้
แต่ว่าคุณนายครับ
คุณรับปากว่าจะดูแลลูกสาวฉัน แล้วนี่มันอะไรฮะ ลูกของฉัน โดนคนของคุณทำร้าย นายธัญเทพคิดว่าเป็นใครฮะ ถึงได้กล้าทำกับลูกสาวฉันถึงแบบนี้ คนเนรคุณ
ผมว่าเรารอฟังความจริงจากสองทางก่อนดีกว่านะครับ เราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ไม่จำเป็น นกรการดาเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยก็จริง แต่จนป่านนี้ยังไม่ฟื้นเลย คุณป้าครับ ผมสั่งให้รถพยาบาลเนี่ยมารับนกรแล้วนะครับ แล้วผมจะกลับไปกับนกรเลย คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมดูแลเอง
ขอบใจมากนะพ่อทัศน์
ครับ
เรื่องของยายหนูเนี่ย ป้าไว้ใจพ่อทัศน์คนเดียวเท่านั้น
น่าเห็นใจพ่อเทพอะไรของคุณนั่นนะ แต่อย่างว่า เรื่องบางอย่างเนี่ยคนเราไม่ควรจะใฝ่สูงเกินไป สอนลูกสอนหลานให้เจียมตัวบ้างนะผู้ใหญ่ไฟ ชาติตระกูลต่ำ อย่าได้คิดเด็ดดอกฟ้า หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาบ่อยๆจะได้ไม่ผิดหวัง
ยังไงก็ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ทางนู้นนะ เขาดูถูกเหยียดหยามมันยังกับอะไรดี แค่นี้มันก็แย่พอแล้ว เอาเป็นว่า พวกเอง อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดกับไอ้เทพโดยเด็ดขาดเข้าใจไหม
พี่เทพควรต้องรู้เขาจะได้แก้ตัว
เองพูดเหมือนกับว่าไม่รู้จักมัน ข้าเชื่อว่าถ้ามันอยากจะพูดมันพูดแต่แรกแล้ว แต่ที่มันไม่พูดถึงเนี่ย มันต้องมีเหตุผล
เขาคิดว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันนะ ถึงได้ดูถูกพวกเราขนาดนี้ พวกผู้ดีแปะสแลกไฮโซย่อตาล โถย เอาไว้ห่อให้ได้ก่อนค่อยมาดูถูก
ช่างกันเถอะช่างเถอะ เอาไว้เทพมันพร้อมเมื่อไหร่แล้วเราก็ค่อยว่ากัน
แต่ผมว่านะ งานนี้พี่เทพหนักแน่
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart TPN และปิซีราจากธนาคารกรุงเทพ
ลูกสาวฉันไม่จำเป็นต้องฟังความจริงอะไรจากปากของพวกแก
แต่ผมเป็นห่วงคุณหนูนกร ไม่อยากให้เธอเข้าใจผมและบ้านทุ่งสวรรค์ผิด
พี่ทัศน์คะ อย่าทำให้นกรลำบากใจอีกเลยนะคะ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก